สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ พบกันอีกเช่นเคยค่ะ คัดไม้สวยๆมาให้อีกแล้วนะคะ ราคาเบาๆกันเลยจ้า ค่าส่งเหมาเหมา50 บาทนะคะ ปลายทางก็จะเป็นค่าส่งเหมาเหมา70 บาทค่ะ จะมีต้นอะไรมั่ง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยจ้ะอ๋อแจ้งก่อนเนาะ อันนี้ลงคลิปไว้วันศุกร์นะคะ ลงคลิปวันศุกร์ที่21 21 ไม่ใช่สิ 22 ศุกร์ที่ 23 นะคะ ลงคลิปไว้วันศุกร์ที่ 23 ธันวาจัดส่งให้วันเสาร์นะคะ วันเสาร์แต่เช้านะ เสาร์ที่ 24 แต่เช้านะคะ รับต้นไหนสนใจต้นไหนโทรได้เลย 0805194988 จ้ะ แอดไลน์ได้โทรได้ในเบอร์เดียวกันเลยนะคะ หรือจะทักทาง Facebook ก็ได้นะคะ นิสาพรขึ้นไว้ให้ด้านล่างจ้า เดี๋ยวไปดูกันทีละตัวจ้าว่าไม้มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่ต้นแรกเลยค่ะ ยอดมงกุฎนะคะ ต้นที่ 1 ยอดมงกุฎเหลือแค่ 3 ต้นนะคะ จะเป็นฟอร์มด่างประมาณนี้ จะเป็นด่างเหลือง ด่างเหลือง นี่นะคะ ออกด่างเหลืองๆแบบนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ ด่างน้อยเหรอ ยังไม่ชัดเหรอ แต่มันก็ด่างทุกใบนะคะ ด่างสวยทุกใบนะ อันนี้ให้ไปในราคา 170 บาทนะคะ เหลือแค่ 3 ต้นนะ เหลือประมาณนี้ 170 บาท ต้นที่ 1 ค่ะ ยอดมงกุฎ อันนี้ต้นที่ 1 นะ อันนี้ต้นที่ 2 จ้ะ 170 บาทนะคะ แล้วก็นี้ต้นที่ 3 ค่ะ ยอดมงกุฎนะคะ ด่างแล้วทุกต้นจ้ะ 170 บาทเท่านั้นค่ะ เหลือแค่ 3 ต้นนะ ต่อมาทางด้านนี้เป็นพันดาวค่ะ พันดาวอยู่ในกระถาง 5 นิ้ว 5 นิ้วทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ 1 ต้นนะ ไซส์จะประมาณนี้เลยนะคะ พันดาวให้อยู่ที่ 200 บาทต้นที่ 1 นะคะ และส่วนอันนี้ 200 บาทต้นที่ 2 นะ อันนี้กระถาง 6 ค่ะ 200 บาทต้นที่ 2 กระถาง 6 นิ้วเนาะ แล้วก็อันนี้ 200 บาทต้นที่ 3 เดี๋ยวรวบให้ดูจ้ะ รับไปแล้วเอาไปล้อมเขาไว้ก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าต้นเขาสูงแบบต้นใหญ่ อันนี้ 200 บาทต้นที่ 3 อันนี้ต้นที่ 3 แล้วก็ต้นที่ 4 จ้า อันนี้ต้นที่ 4 นะคะ 200 บาทเท่านั้น พันดาวนะคะ อยู่ในกระถาง 6 นิ้วนะคะ กัดสีกัดเม็ดมาแล้วนะคะ ไปตั้งต้นแม่ได้เลยจ้า ถัดมาทางด้านนี้เพชรเจ็ดสีนะคะ เพชรเจ็ดสีมี3ต้นนะเดี๋ยวให้ดูทีละต้น เดี๋ยวเขาพันกัน เพชรเจ็ดสีให้อยู่ที่ เพชรเจ็ดสีให้ที่250นะคะ250 บาทต้นที่1ด่างสวยๆค่ะเริ่มกัดเม็ดสีมาแล้วด้วยนะคะไปเปลี่ยนไซส์ตั้งแม่ได้เลยน่าจะเริ่มสร้างหัวแล้วนะเพราะเขากัดลายแล้วนะคะ250 บาทต้นที่1ค่ะ250 บาทต้นที่2ค่ะ เพชรเจ็ดสีนะอันนี้แดดส่องนิดนึงอ่ะบังแดดให้ อันนี้ต้นที่2นะคะ แล้วก็250แม่ค้าพูดผิด250 บาทนะคะอันนี้ต้นที่1นะอันนี้ต้นที่2แล้วก็อันนี้ต้นที่3ค่ะ250 บาทค่ะ รุ่นเดียวกันนะด่างขาวๆด่างชัดเจนแบบนี้เลยนะคะมี3ต้นเท่านั้นจ้ะ ต่อมาด้านนี้มีชื่อว่า นำโชคนะคะนำโชค นำโชคเป็นใบกลมนะคะป้ายแบบนี้เลยมี2ไซส์ มี2ไซส์นะคะนำโชคไซส์เล็กไซส์เล็กให้อยู่ที่200นะคะนำโชค นะคะไซส์เล็ก200ไม่เอาดีกว่าเอาไซส์ใหญ่อะให้200อ่ะไซส์ใหญ่ให้200นะ ไซส์เล็กให้ไปที่170 บาท ป้ายแล้วแต่ยังโตไม่ทันพี่เขา ป้ายแล้วทุกใบเหมือนกันนะคะ170กับ200 บาทนะคะนำโชค ส่วนทางด้านนี้เป็นชมพูทวีปจ้า ไปอัพกระถางเอาเด้อไหมคะยังไม่ได้เปลี่ยนไซส์กระถางสร้างหัวแล้วแหละใบแก่ขนาดนี้นะคะ ไปอัพไซส์กระถางใหญ่ได้เลยนะคะชมพูทวีปมีต้นเดียวป้ายสวยๆแบบนี้เลย ให้อยู่ที่ ให้ที่300 บาทค่ะ300 บาทชมพูทวีปต้นใหญ่ ป้ายสวยเอาไปขึ้นกระถาง8 นิ้วได้เลย นะคะมีต้นเดียว300 บาทต่อมาเป็นรักเอย รักเอยรักเอยลุ้นด่างนะแต่แบบเป็นฟอร์มกอเลยนะคะรักเอยลุ้นด่างแต่ว่าเป็นฟอร์มกอมีประมาณ3ต้น มี3ต้นในกระถางนะคะแม่ค้าให้ไปที่300 บาทนะคะมีพุ่มเดียวกอเดียวนะ ผ่ามาจากแม่ด่างนี่แหละแต่พอดีชิ้นเนี้ยเขี้ยวเขาเยอะเขาก็เลยพุ่งออกมา3ต้นเลย นะคะให้อยู่ที่300 บาทรักเอย ลุ้นด่างนะคะ250ก็ได้ลูกค้าไปมีต้นเดียว250 บาทฟอร์มกอเลยจ้ะ ต่อมาค่ะเป็น องค์หญิงทอฝัน องค์หญิงทอฝันนะคะป้ายแล้ว เห็นไหมป้ายแล้วนะต้นที่1 200จ้ะ ต้นที่2นะคะป้ายแล้วทุกต้นจ้ะ ไม่รู้ว่าเห็นชัดไหมเพราะว่าแดดมันส่องเนาะ ต้นที่2 200แล้วก็ต้นที่3นี่นะจ๊ะ200 บาท องค์หญิงทอฝันค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นปราสาททอง ปราสาททองนะคะให้อยู่ที่150 บาทนะคะต้นที่1จ้ะ แล้วก็150 บาทต้นที่2นะคะปราสาททองจ้า ต่อมาถาดนี้นะคะเริ่มจากด้านในก่อนเลยมีชื่อว่าเรียกทรัพย์ค่ะ เรียกทรัพย์นะคะบอนใบกลมๆเดี๋ยวบังแดดให้ก่อน เรียกทรัพย์นะคะเป็นบอนใบกลมๆแบบนี้เลยให้อยู่ที่200 บาทนะคะเรียกทรัพย์ต้นที่1เรียกทรัพย์ต้นที่2จ้า และเรียกทรัพย์ต้นที่3นะคะ200 บาทค่ะเรียกทรัพย์นะคะ ต่อมานะคะมีชื่อว่าเฮงเฮง เป็นบอนใบกลมอีกเช่นเดียวกันน่าจะออกเปิดๆแบบนี้นะคะเฮงเฮงนะคะ เฮงเฮงไซส์นี้รุ่นนี้ให้ไปที่250นะคะจะน่าจะออก เขียวเขียวเปิดๆแบบนี้หน่อยนึงนะคะให้ที่250 บาทจ้าต้นที่1ค่ะ อันนี้ต้นที่2นะคะ250 บาท ออกเขียวๆเปิดๆแดงๆแบบนี้นะคะต้นที่2 250 บาทและต้นที่3ค่ะ นี่นะ250 บาทเฮงๆจ้า ต่อมาต้นนี้มีชื่อว่าร่ำรวย ร่ำรวยให้อยู่ที่200 บาทต้นที่1ร่ำรวย200 บาทต้นที่2จากป้ายมาแล้วนะคะต้นที่2ต่อมาค่ะ โชคล่ำซำนะคะโชคล่ำซำมีเชื้อด่างนะ โชคล่ำซำนะคะกระถางนี้ให้ไปที่200 บาทกระถางที่1จ้า200 บาทกระถางที่2นี่ มีเชื้อด่างเช่นเดียวกันโชคล่ำซำนะคะ200 บาทค่ะ และต่อมาค่ะ มีชื่อว่ามหาอำนาจนะคะมหาอำนาจให้อยู่ที่200ไซส์นี้นะต้นที่1ให้200 บาทค่ะ แล้วก็ต้นที่2เขาจะใหญ่หน่อย ต้นที่2จะใหญ่หน่อยให้อยู่ที่250นะคะมี2ราคานะมหาอำนาจนะคะ แหมถาดนี้นี่แบบว่า อะไรนะเซตเรียกทรัพย์เหรอเซตมหามงคลนะมีเรียกทรัพย์เฮงเฮง ร่ำรวยโชคล่ำซำมหาอำนาจนะคะใครจัดไว้อย่างละ1 1 1 1ก็ได้เลยนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเซตสิริมงคลนะคะตามความเชื่อนะเราปลูกบอนนะคะชื่อก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะมีคุณค่าทางจิตใจนะคะนอกจากหน้าเขาจะสวยแล้วชื่อนั้นก็สำคัญนะคะเลี้ยงไปเราได้รู้ไอ้ต้นนี้เธอชื่อนี้ผลัดหน้าออกมาต่อไปโตขึ้นก็จะกัดหน้าประมาณนี้ประมาณนี้นะคะมีความสุขทุกครั้งนะลูกค้าจ๋าใครเป็นเหมือนแม่ค้าบ้างไหมชอบลุ้นหลอดต่อไปที่เขาจะแทงขึ้นมา ลุ้นว่าเอ๊ะหน้าเขาจะขึ้นมาเป็นยังไงยิ่งพวกไม้ด่างเนาะเขาจะด่างแค่ไหนป้ายแค่ไหนลุ้นหลอดต่อหลอดแบบว่าทุกครั้งที่เห็นหลอดใหม่เข้ามาแล้วแบบสดชื่นนะคะใจฟูสวย อ่ะต่อไปจ้ะ ต่อไปตัวนี้ชื่อว่าเศรษฐีริมนาคนะคะมีเป็นไซส์นี้น้องโตไม่ทันรอบที่แล้วขายไปแล้ว นะคะตัวกัดสีเยอะๆขายไปแล้วนะอ่ะเผื่อใครเอาไปเลี้ยงดูต่อได้นะคะเศรษฐีริมนาค นะคะให้ไปที่150บาทต้นที่1ค่ะกำลังจะเริ่มกัดลายแล้วเหมือนกันนะต้นที่1เศรษฐีริมนาคต้นที่2ค่ะหลบแดดให้ และอันนี้ต้นที่3นะคะเศรษฐีริมนาค150บาทเท่านั้นจ้า ถัดมาทางด้านนี้เป็น เมืองเกาะเกร็ดนะคะเมืองเกาะเกร็ดเหลือเป็นฟอร์มด่างลายๆแบบนี้ลายหินอ่อนนะคะเหลือฟอร์มด่างลายหินอ่อนแบบนี้ให้ไปที่220บาทนะ220บาทต้นที่1เมืองเกาะเกร็ดนะคะ ต้นที่1ค่ะ เมืองเกาะเกร็ดต้นที่2นะคะ220บาทค่ะ เมืองเกาะเกร็ดต้นที่3นะคะ220บาทเขาด่างกระจายด่างลายหินอ่อนแบบนี้นะคะนะแม่ค้าให้ราคาตามหน้าไม้นะ อ่ะและต้นที่4ค่ะ220บาทจ้ะ และก็ต้นที่5นะคะนี่นะด่างประมาณนี้220บาทนะคะเมืองเกาะเกร็ดรุ่นนี้จะเป็นเจน2นะรุ่นนี้เป็นเจน2นะคะ220บาททุกต้นจ้า ต่อมาต้นนี้เป็นบอนกาบนะคะกาบสีดำๆนะอันนี้เปิดด่างเหลืองมาแล้วมีชื่อว่าหลวงปู่สิทธิ์ หลวงปู่สิทธิ์นะคะมีกระถางเดียวเปิดใบใหม่มานะสวยงามมากนะคะให้อยู่ที่300บาท หลวงปู่สิทธิ์นะคะ300บาทนะคะต้นใหญ่ up size กระถาง8นิ้วได้เลยนะคะมีชื่อว่าหลวงปู่สิทธิ์ค่ะเป็นบอนกาบมีต้นเดียวนะคะ300บาทเท่านั้นจ้ะ ถัดมาทางด้านนี้มีชื่อว่าดาริกา ดาริกานะคะมีอยู่2กระถางนะ ดาริกาให้ไปที่กระถางละ350นะคะ350บาทกระถางที่1จ้ะ อ่ะ350บาทกระถางที่2นะคะดาริกาจ้ะ มี2กระถาง ต่อไปเป็น กระบี่ในร้อยนะคะกระบี่ในร้อย มีเป็นตัวด่างประมาณนี้ ติดด่างนะคะแต่ว่ายังด่างน้อยอยู่หลอดต่อไปอาจจะด่างเยอะก็ได้ อันนี้ต้นที่1นะหลอดด่างแน่นอนนะคะหลอดใหม่ด่างแน่นอนนะต้นที่1ตีเป็นตัวด่างน้อยแล้วกันนะให้ไปที่150บาทค่ะ ต้นที่1จ้า อันนี้ต้นที่2ต้นที่2ค่ะ150บาทกระบี่นายร้อย อันนี้ต้นที่3นะคะ150บาทเช่นเดียวกัน และอันนี้ต้นที่4จ้า150บาทนะคะเหลือ4ต้นสุดท้ายกระบี่นายร้อยจ้ะ ถัดมาทางด้านนี้นะคะมีชื่อว่า พรหมพิมานจะไปอับสรซะละ พรหมพิมานนะคะพรหมพิมานตัวนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะให้ไปที่ต้นละ200นะคะต้นที่1 200บาทนะคะต้นที่1อันนี้200บาทต้นที่2นะคะพรหมพิมานจ้ะ ต่อไปจ้ามีชื่อว่าเวทมรกตนะคะมีมาด้วยกัน3ต้นนะคะ เวทมรกตไซส์นี้ให้อยู่ที่300บาทนะคะต้นที่1จ้ะ ต้นที่2นะคะเวทมรกตนะ300บาท และต้นที่3นะคะ300บาทค่ะ เวทมรกตนะคะเริ่มขึ้นลายแล้วนะ300บาทเท่านั้นเป็นไม้ด่างนะคะและสวยมาก นะคะสวยมาก ต่อไปจ้าเบญจรงค์น้ำทองนะคะเบญจรงค์น้ำทองเขาไซส์ประมาณนี้นะ ไซส์ประมาณนี้นะคะลูกค้าขอคนที่มีตู้หรือว่าอบเขาได้นะยังไม่เหมาะกับการอยู่นอกตู้เนื่องจากเขาเป็นไม้ด่างด้วยและช่วงนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะคะเดี๋ยวน้องเขาจะทิ้งใบเดี๋ยวใบเขาเฉาเนาะ นะคะ <laughs> ตลอด วุ่นวายตลอด ค่ะเบญจรงค์น้ำทองให้ไปที่ต้นละ200บาทนะคะ200บาทต้นที่1จ้ะ อันนี้200บาทต้นที่2ส่วนอันนี้มี2ต้นในกระถางแล้วก็คือด่างทั้ง2ต้นนะ ให้ไปที่400นะคะมันมี2ต้นแล้วต้นเขาด่างทั้ง2ต้นเลยนะคะด่างชัดด่างจัดทั้ง2ต้นเลย นะคะให้อยู่ที่400บาทนะมันเป็น2ต้นเบิ้ลอ่ะให้350ละกันเฉพาะกระถางที่3นะคะให้350บาท มันมี2ต้นแล้วก็ด่างทั้ง2ต้นเลยนะส่วน1กับ2กระถางละ200นะจ๊ะ ต่อไปค่ะทิพวาเอ้ยไม่ใช่ทิพวารี อะไรนะดารานพรัตน์ ดารานพรัตน์นะคะอันนี้เป็นไซส์กระถาง4นิ้ว ขุน ยังเลย ไปเลยครับ ดารานพรัตน์นะคะ ตัวนี้ให้กระถางนี้ให้อยู่ที่500 บาท 500 บาทนะคะ น้องด่างมาแล้วนะ ออกด่างเขียวๆด้วยนะจ๊ะ500 บาทกระถางนี้ ส่วนกระถางนี้แม่ค้าขอที่900 บาท เพราะอะไรมี2ต้น มี2ต้นในกระถางและก็ด่างแล้วทั้ง2ต้นนะคะ เห็นต้นเล็กไหม ต้นเล็กด่างสวย นะคะ หลอดใหม่ก็เปิดด่างด้วยนะ ส่วนต้นใหญ่ก็ด่างค่ะ หลอดใหม่ก็เปิดด่างเช่นเดียวกันนะ ถือว่าได้ไป2ต้นเลยให้อยู่ที่900 บาทนะคะ ดารานพรัตน์นะ กระถาง4นิ้ว มี500กับ900 บาท นะคะ ต่อไปจ้า เรนูนคร เรนูนครด่างน้อย นี่นะ มีเชื้อด่างแน่นอนจ้ะ โตขึ้นนะคะ เดี๋ยวก็เปิดใบด่างแน่นอนนะจ๊ะ เรนูนครให้ไปที่150 บาทต้นที่1เรนูนครนะคะ150 บาทต้นที่2จ้ะ เรนูนคร150 บาทต้นที่3มีเชื้อด่างทุกต้นนะคะ มีเชื้อด่างทุกต้นนะ เปิดด่างแน่นอนไหมคะ การันตีให้ ต่อไปจ้า รัตนสิน รัตนสินเป็นไม้แยกหน่อนะคะ หลอดใหม่มาแล้วนะคะ ต้นที่1รัตนสินให้ไปที่ต้นละ170 บาทนะคะ ต้นที่1จ้า อันนี้170 บาท ต้นที่2เป็นไม้แยกหน่อนะคะ รัตนสิน นี่จ้า มี2ต้นนะคะ ป้ายสวยๆ ต่อไปค่ะ ตุ๊กแกก้านดำนะคะ ตุ๊กแกก้านดำ ให้อยู่ที่250 บาทค่ะ ต้นที่1จ้า 250 บาท ต้นที่2นะคะ ตุ๊กแกก้านดำจ้ะ ต่อไปนะคะ ต้นนี้ชินบัญชรนะคะ ฟอร์มกัดลายแล้วขึ้นลายแล้วสวยแบบนี้เลยนะคะ นะ กัดสีมาแล้วแบบนี้เลยชินบัญชรนะคะ ให้อยู่ที่400 บาทนะคะ 400 บาทมีต้นเดียวนะคะ เป็นไม้เก่าไม้โบราณที่น่าเก็บอีกหนึ่งตัว นะคะ โตขึ้นกว่าจะกัดสีกัดลายขนาดนี้แล้วต้องเริ่มสร้างหัวแล้วนะคะ อันนี้ใบเริ่มแก่แล้วกัดสีแบบนี้นะจ๊ะ ให้อยู่ที่400 บาทชินบัญชรจ้ะ มีต้นเดียวนะคะ ต่อมานางรากสดเทวีนะคะ อันนี้เป็น ไซส์กระถาง5นิ้วนะคะ นางรากสดเทวี ตับนางสงกรานต์ลำดับที่3ประจำวันอังคารนะคะ ป้ายสวยๆมาแล้วแบบนี้ให้อยู่ที่500 บาทค่ะ ต้นที่1จ้า 500 บาทต้นที่2นะคะ ป้ายทุกใบ ต้นที่2และต้นที่3อ่ะ500 บาทต้นที่3นะคะ สวยๆเลย และต้นที่4จ้า มองเห็นไหม แดดมันส่องหน่อยนะ แต่ก็สวยจ้ะ ความสวยทะลุแดดนะคะ <laughs> สวยเข้ม ป้ายแบบว่าป้ายแบบชัดเจนนะ อันนี้ต้นที่4ค่ะ ให้อยู่ที่500 บาทนะจ๊ะ มีอยู่4กระถางสุดท้ายแล้วนะ ไซส์นี้หมดรุ่นแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เศรษฐีพันล้าน เศรษฐีพันล้านด่างประมาณนี้เลยนะคะ ต้นใหญ่แล้วนะ อยู่ในกระถาง4นะคะ แต่ลูกค้าไป up size กระถาง8ได้เลยนะคะ เศรษฐีพันล้านต้นนี้ให้ไปที่350 บาทนะคะ 350 บาท ด่างประมาณนี้มีต้นเดียวจ้า ถัดมาทางด้านนี้ชื่อว่า มณีนารา เป็นไม้แยกหน่อ มณีนาราเป็นไม้แยกหน่อและด่างแล้วสวยเลยนะจ๊ะ ไม้แยกหน่อด้วยต้นนี้นะคะ มณีนาราให้อยู่ที่450 บาทนะคะ มีมาแบ่งแค่ต้นเดียวเท่านั้นนะคะ ไม้แยกหน่อนะ หยุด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 เลย หยุดเลย หยุดอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ นั่งรอนะ 450 นะคะ มณีนารา จะตีก็นะ หมันเขี้ยว จะตีก็ตีไม่ลง วุ่นวายเวลาถ่ายคลิปวุ่นวายมากนะคะ ชื่อขุนทองนะคะ เนี่ย ขุนทอง ดื้อนะคะ ดื้อ ไม่เชิงดื้อ แต่ชอบวุ่นวายเวลาทำงานนะคะ เฝ้า ตามติด วุ่นวาย ตามติดชีวิตมาก อ่ะ ต่อไปจ้ะ อัปสรสวรรค์ กระถาง6นิ้วนะคะ สวยๆแบบนี้เลย อัปสรสวรรค์นะคะ มีกระถางเดียวใหญ่ๆแบบนี้ให้ไปที่ 400 บาทนะคะ 400 บาท อัปสรสวรรค์นะ ป้ายสวยนะคะ ต้นโต เตรียมตั้งแม่ได้เลยนะคะ ใบใหม่สวยนะคะ ป้ายเข้ม ป้ายชัดเจน อัปสรสวรรค์นะคะ ไม้ตัวนี้โตช้า คิดดูว่ากว่าเขาจะโตไซส์นี้นะคะ ต้องผ่านอะไรมาบ้างนะคะ โตแล้วนะคะ ใบเริ่มแก่แล้วนะ อัปสรสวรรค์ 400 บาทค่ะ สุดท้ายมาจบให้ที่ดารานพรัตน์ไซส์ใหญ่ ดารานพรัตน์ไซส์ใหญ่นะคะอ่ะ กระถาง6นิ้วนะคะ อันนี้ต้นที่1 ต้นที่1 เขาด่างประมาณนี้เนาะ ให้อยู่ที่800 บาทนะคะ ดารานพรัตน์ อันนี้800 บาทต้นที่1นะ 800 บาทต้นที่2 ออกติดด่างเขียวด้วยนะคะ 800 บาทต้นที่2 และ800 บาทต้นที่3 อันนี้ติดด่างขาว นะคะ ดารานพรัตน์นะคะ หมดรุ่นนี้แล้วรู้สึกก็จะหมดเลยนะคะ แม่ค้ามีไม่เยอะและมีแบ่งไม่เยอะและช่วงนี้ ดารานพรัตน์อะค่ะ เป็นไม้ที่สวย เขาเป็นฟอร์มที่ไม่โดเดคือเขาเป็นไม้ฟอร์มพุ่มอะ โตขึ้นใบหนา ใบค่อนข้างหนา แล้วต้นเขาก็จะเป็นพุ่ม เขาจะไม่ได้ยืดโดเดคือบอกยังไงอะเขาเป็นพุ่มอะค่ะ คือเป็นไม้อมตะ คือเลี้ยงยังไงก็ไม่ได้ใหญ่โตมากนะคะ แต่เขาจะเป็นฟอร์มสวยฟอร์มพุ่มนะคะสำหรับดารานพรัตน์ นะคะอ่ะวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ คัดไม้สวยๆมาแบ่งปันให้ประมาณนี้ จัดส่งให้นะคะ วันเสาร์ที่ 24 ธันวาคมจัดส่งให้แต่เช้าเลยนะ สนใจต้นไหนสามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ 0805194988 จ้า ค่ะ วันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ สนใจต้นไหนอย่าลืมนะจ๊ะ แจ้งไปแล้วนะ อยากแจ้งอีก <laughs> นะคะ อยากเข้ากล้อง อยากเข้ากล้อง ดูตานะ จะตีก็ทำตาอ้อนนะคะจ้ะวันนี้เดี๋ยวแม่ค้าขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีจ้า